สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระเกตุนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระเกตุจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพระเกตุเป็นดาวของคุณงามความดี และเป็นดาวที่จะมาช่วยกระตุ้น ช่วยเร่งนะคะ เมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็จะกระตุ้นที่ภพนั้นเรือนนั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นดาวความคิดความอ่านด้วยนะคะ และการโคจรมาของดาวพระเกตุในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยู เราจะมาเช็คกันเลยนะคะว่าจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ดาวพระเกตุนะคะ ได้ทำการโคจรยกเข้าทับดวงชะตาเกิดของคุณมาอยู่ในเรือนตนุลักษ์นั่นเองนะคะ และการมาของดาวพระเกตุในครั้งนี้ได้มาอยู่ร่วมกันกับดาวมฤตยูด้วยค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวที่จะช่วยกระตุ้น ช่วยเร่งนะคะ แล้วส่วนดาวมฤตยูเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเป็นดาวปัญหานะคะ อาจจะเกิดไปในด้านของทุกขลาภ ไปในด้านของเอ่อเรื่องของปัญหาหรือการจุกจิกใจต่างๆนานาต้องบอกกันตามตรงแบบนี้นะ ในจังหวะที่สองดาวมาอยู่รวมกันทับจุดเกิดของคุณ เป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีเมษควรจะมุ่งเข้าหาธรรมะ ควรจะมุ่งเข้าหาศาสนานะคะ เป็นเกณฑ์ที่คุณมีโอกาสจะได้วัตถุมงคล ได้เข้าใกล้ศาสนาค่ะ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะชอบอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียว ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร หรือเป็นเกณฑ์ที่คุณได้ไปร่วมงานมงคลไปงานบุญงานแต่งงานบวชแบบนี้ก็ได้นะรวมถึงงานบุญอย่างเช่นงานศพแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเหมือนกับได้เข้าใกล้ศาสนพิธีบางอย่างด้วยในจังหวะนี้นะคะชาวลัคนาราศีเมษจะมีลางสังหรณ์มีเซนส์บางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นในช่วงนี้หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนบ่อยๆปัญหาใดที่มันจะเข้ามานะคะมันจะได้เบาบางลงหรือปัญหาใดที่มันเบาอยู่แล้วมันจะได้ทุเลาหายไปนั่นเองค่ะคุณจะมีหัวคิดใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆมีความคิดนอกกรอบเป็นความคิดที่ต่างจากคนอื่นคนอื่นเขาไม่ทำกันแต่ตัวคุณจะทำหรือบางครั้งถ้าเป็นในลักษณะของงานนะคะงานใดที่มันยากงานใดที่แปลกๆงานใดที่จุกจิกคนอื่นเขาไม่อยากจะเข้ามายุ่งแต่ชาวลัคนาราศีเมษเข้าไปจัดการได้ประมาณนี้นะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณให้คุณเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาหรือช่วยจัดการบางอย่างช่วงนี้คุณจะมีความคิดที่เป็นในด้านบวกมากขึ้นมีพลังงานบวกในตัวเองมากขึ้นมีทัศนคติที่ดีคุณจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นเกิดพลังงานดีๆต่อตัวเองนี่คือเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะคะปัญหาใดที่เข้ามาคุณจะเรียนรู้และค่อยๆแก้ไขกับมันได้ค่ะแต่ในด้านข้อเสียของชาวลัคนาราศีเมษนะที่ดาวพระเกตุมาเจอกันกับดาวมฤตยูแบบนี้เป็นช่วงที่คุณจะคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วซึ่งการทำเร็วตรงนี้คิดเร็วตรงนี้เนี่ย อาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดบางอย่างตามมาค่ะด้วยความที่ชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่กล้าลุยกล้าเสี่ยงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ชอบที่จะงอมืองอเท้ารอใครอยากจะทำเองลงมือเองประมาณนี้ค่ะบางทีการคิดเร็วทำเร็วหรือตัดสินใจอะไรโดยไม่คิดให้รอบคอบเนี่ยก็อาจจะเกิดความผิดพลาดต้องระมัดระวังนะชื่อเสียงของคุณจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกตำหนิจากผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะไม่ได้นินทาหรือว่าว่าคุณในทางเสียหายหายนะเป็นเหมือนการตักเตือนสั่งสอนตำหนิติเตียนแบบนี้นะคะซ้ำมากกว่าถ้าคุณรับมาแล้วไม่ปรับปรุงตัวเองเนี่ยก็จะถือว่าจะได้พัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะความรู้ความสามารถของคุณจะก่อให้เกิดเงินจะก่อให้เกิดงานช่วงนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นมีความทะเยอทะยานมากยิ่งขึ้นมีความคิดที่แปลกแหวกแนวมีความคิดที่ทันสมัยมีความคิดที่อยากจะใช้เทคโนโลยีใช้การสื่อสารใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์งานใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือสื่อโซเชียลจะมีมุมที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะส่วนการเงินการทองถือว่าหมุนเงินได้คล่องตัวค่ะงานจะก่อให้เกิดเงินเกิดรายได้งานจะกระตุ้นให้เกิดการเดินหน้าให้เกิดการพัฒนาค่ะใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินคุณจะหาทางออกได้หาทางแก้ได้จะมีช่องทางทำงานเพิ่มจะมีช่องทางทำเงินเพิ่มมีอาชีพเสริมที่แน่ๆเลยในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางค่ะแต่อย่างที่บอกไปว่าบางครั้งนะคะการที่คุณมีรายได้หลายทางปุ๊บมันก็ทำให้คุณใช้จ่ายเงินเยอะพอเรามีรายได้เข้ามาหลายทางแล้วเหมือนกับเราอาจจะ ลืมเก็บเงินอะประมาณนี้อารมณ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ รายได้ตรงนั้นก็มีเข้ามาตรงนี้ก็มีเข้ามาอ่ะเดี๋ยวไปซื้อนู่นดีกว่าเดี๋ยวซื้อนี่เข้าบ้านดีกว่าจนบางครั้งลืมไปว่าอุ้ยเราต้องเก็บนะเราอย่าเพิ่งซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อยากจะฝากเตือนกันไว้ในเรื่องของการเงินการทองนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษกันบ้างค่ะสำหรับใครที่ยังโสดมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณได้เจอกับชาวต่างชาติได้เจอกับคนต่างชาติต่างภาษาเจอกับคนที่มีตำหนิคนที่มีตำหนินั่นก็หมายถึงคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือผ่านการแต่งงานมาแล้วหรืออาจจะเพิ่งเลิกรากันกับคนรักคู่รักแบบนี้ก็ได้นะคะและใน สำหรับชาวเมษที่มีคู่นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงน้อยใจกันหรือเข้าใจผิดกันได้อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในตอนนี้ในช่วงนี้ที่ดาวพระเกตุมาเจอกันกับดาวมฤตยูดาวพระเกตุเลขเก้าดาวมฤตยูเลขศูนย์ เก้ากับศูนย์เมื่อมาอยู่ด้วยกันอารมณ์แปรปรวนง่ายมากๆนะคะจิตใจลังเลโลเลจิตใจหงุดหงิดง่ายใครมาพูดอะไรกระทบตัวคุณคุณอาจจะโมโหง่ายนะหรือบางทีคำพูดคำจาของคุณไปกระทบคนอื่นทำให้คนอื่นไม่พอใจในการพูดของคุณการพูดการจาอาจจะก่อให้เกิดศัตรูได้เช่นเดียวกันค่ะในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังความดันระบบเลือดระบบน้ำในร่างกายไมเกรนการปวดหัวการนอนไม่ค่อยหลับนะคะช่วงนี้ก็ต้องดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยแล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะขอเสริมกลับไปที่เรื่องของการงานสักนิดนึงค่ะช่วงนี้ถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่าคาดหวังมากนะต้องพึ่งตัวเองให้มากนะคะคุณเคยขอความช่วยเหลือจากใครได้แล้วคุณกะว่ารอบนี้ไปขออีกอาจจะต้องได้อีกมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากญาติพี่น้องอย่าคาดหวังความช่วยเหลือจากคนอื่นอันนี้ต้องเตือนกันไว้นะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุก ให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ